กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ย่อคือกสรจำไว้แน่นอนทุกท่าน นายจ้างอยู่ได้ ลูกจ้างอยู่ดีทั่วกัน ภารกิจหน้าที่สำคัญ ของหน่วยงานกสร นายจ้างลูกจ้าง ต้องการติดต่อประสานขอเชิญเด้อท่านแวะมาเยี่ยมยามปรึกษาหารือ งานด้านคุ้มครองงานปองดองสมานฉันท์ งานด้านแรงงานสัมพันธ์ให้มันมันแก่นเหนียวแน่นสามัคคีกสร ยกยอมาตรฐานแรงงานไทย มาตรฐานความปลอดภัยอาชีวอนามัย เต็มที่ สภาพแวดล้อมในการทำงานต้องดี เป็นไปตามวาระที่มี เรื่อง safety ไทยแลนด์กสร ส่งเสริมงานทุกด้านพร้อมทั้งบูรณาการยาเสพติดแข่งขัน จากสวัสดิการ ทุกที่ให้มีทั่วกัน แรงงานต้องมีที่ยึดมั่นได้รับความเป็นธรรมเท่าเทียมทุกคน นายจ้างลูกจ้าง หากมีเรื่องความเดือดร้อนอยากไปหาเว้าวอนคลายทุกข์สร้างสุข ก็ได้อยู่เด้อ ให้จำไว้ว่าให้อยู่ในใจ สะ